พระซุ้มกอไม่มีกนกพิมพ์เชียงแสนกรุชากังราวฝั่งศาลากลาง ชื่อกรุนี้มาจากรูปร่างของพระซุ้มกอแดง ซึ่งมีพุทธลักษณะพระวรกายล่ำสันพระเกศรูปดอกบัวตูมป้องคล้ายศิลปะเชียงแสน พุทธลักษณะปางสมาธิขัดราบ พระวรกายตั้งตรงล่ำสันแข็งแรงแบบนักกล้ามพระเศียรกลมพระศกเรียบพระเทาลี เป็นมวยพระเกศป้อมรูปดอกบัวตูมพระพักตร์กลมรีรูปผลมะตูมเรียบเกลี้ยง ไม่ปรากฏพระโขงพระเนตร พระนาสิก และพระโอษฐ์พระกรรณแนบพระปราง พระหัตถ์ขวาวางหงายบนพระหัตถ์ซ้าย ทรงสมาธิเข้าฌานสมาบัติประทับนั่งขัดราบพระชงฆ์ทั้งสองพับเข้าในวางซ้อน รอบพระเศียรเป็นเส้นลวดนูนรูปกลีบบัว องค์พระเป็นประติมากรรมนูนต่ำลอยเด่น ประดิษฐานในแอ่งท้องกระทะไม่มีการตกแต่งอื่นใดๆเน้นความบริสุทธิ์กรอบข้างเป็นสันยกขึ้น เสมอองค์พระเป็นเส้นโค้งรูปเล็บมือฐานล่างสอบตัดตรงใต้ฐานเขียง มวลสารใช้สร้างเนื้อดินละเอียดกรองเอาแร่กรวดออกหมดผสมผงว่านและเกสรดอกไม้แร่ดอกมะขาม สร้างเป็นพระพิมพ์ตกแต่งขอบตากแห้งบรรจุ ในโถดินเข้าเตาเผาสุมไฟเผาอุณหภูมิสูงประมาณ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส รวมกับแร่ดอกมะขามละลายเป็นเนื้อเดียว ได้พระดินเผาสีแดงสวยสดเนื้อเนียนแข็งแกร่งด้านหลังเรียบเป็นแผ่นขี้กรุเป็นดินละเอียดสีเทา หรือสีโคลนแห้งเคลือบ ติดแน่นบนผิวเป็นเนื้อเดียวกันไม่ปรากฏคราบกรุเพราะเนื้อละเอียด พุทธคุณมหาโชคมหาลาภดังจารึกในใบลานทองที่กล่าวไว้ว่า มีกูแล้วไม่จน